สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ พบกับมิสเตอร์จาทาง YouTube ช่อง jar numpa อีกแล้วนะครับผม คลิปนี้ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยครับ รีวิวแล้วก็โมนิดหน่อยครับคลิปที่แล้ว คลิปนี้ผมก็จะมา DIY ครับนำเจ้าแอมจิ๋วของเรานะครับ มาลงกับ เครื่องเสียงเก่านะครับตัวนี้ ส่วนคลิปนี้ผมก็มีทำเพิ่มไปนิดหน่อยครับ ก็เป็น นี่ครับตัวนี้ ผมก็เปลี่ยนเพิ่มเป็น 35 โวลต์ 1000 UF นะครับ ของเดิมมันอยู่ที่ 220 UF นะครับตัวนี้ นี่ก็เป็นตัวคลิปที่แล้วครับ ของเดิมอยู่ 2,200 UF ก็เปลี่ยนเป็น 4,700 UF นะครับผม เราก็จะจับมันลงไปอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีวิธีการทำยังไง เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมนะครับผม ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ส่วนกล่องตัวนี้ก็ผมก็ใช้เป็นของ Onkyo นะครับ เป็น Stereo AM Tuner นะครับ FM รุ่น T405X นะครับ เป็นเครื่องรับวิทยุนะครับนี่ครับผม นะครับด้านหลังผมก็เริ่มทำไปบางอย่างแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ โอเค ถอดมาแล้ว นะครับเพื่อนๆก็ผมก็ทำไปบางส่วนแล้วนะครับ สำหรับกล่องถอดเอาหม้อแปลง เอาพวก แผ่นปริ้น อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับออกมาแล้ว แล้วก็วางสายไว้ 2-3 จุดแล้วครับ ก่อนเราวางเราก็ลองเอาแอมป์ของเรานะครับ มาวางตำแหน่งดูก่อนนะครับ ว่าเราจะ จัดวาง ลักษณะไหนนะครับอันนี้ผมก็จะเอาไว้ประมาณนี้ นะครับ switching ของเรา จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนแอมป์จิ๋ว นี่ครับ พอดีตรงนี้มันมีช่องอยู่ นี่ด้านหน้าเลย นี่ครับเพื่อนๆผมก็เลือก ช่องนี้นะครับ มันมี2ช่องก็ปุ่มออกตรงนี้ก็ตัดออกครับ เพื่อให้ตัวช่องสัญญาณอินพุตตัวเล็ก มีพื้นที่นะครับ ตรงนี้ผมก็จะเกียร์นิดนึงเพื่อให้ volume สองนี้เข้ามาได้ครับ นี่ก็แอมก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลัง ก็จะมีเสาประคองซึ่งผมทำไว้แล้วนะครับเป็นโฟมเป็นยางนะครับ เอาไว้ประคองแอมป์จิ๋วของเรานะครับ ก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้แล้วก็ใส่น็อตได้ อันนี้ก็จะเป็น switching ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ พอเราจัดพื้นที่เสร็จ เราก็จะทำการ เจาะน็อตกับเจาะรูยึดน็อตต่างๆนะครับเพื่อนๆ เนี่ยนี่ผมก็จะเจาะไว้แล้วนะครับ นี่ครับผม2จุด เพื่อเอาไว้ยึด switching ของเรานะครับ ต่อไป สาย ตัวสวิตช์ เปิดปิดนะครับผมก็จะเจาะใหม่ขึ้นมานะครับก็ใส่สวิตช์เข้าไปแล้วก็ต่อสายไปเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ตัวนี้ก็สายไฟนะครับมาเสียบกับสายไฟบ้านเรา หรือถ้าใครมีฟิวส์ก็ต่อผ่านฟิวส์ก็ได้นะครับเส้นนี้นะครับต่อฟิวส์อีกรอบนึงตัวนี้ก็จะเป็นสายกาวต่อกับ switching นะครับลงตัวถังนะครับเพื่อนๆ นี่ครับผมก็ต่อไปแล้ว มีสายกาวนะครับ ส่วนด้านหลังตัวนี้ผมใช้ Input ของเดิมนะครับ ซึ่งก็ใช้งานได้ครับแค่เรามาต่อ สายตัวนี้สาย Input ช่องที่2ครับของแอมป์จิ๋ว แล้วก็มาเข้าตัวนี้ครับ LR แล้วก็ สายกาวนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นสายลำโพง ตัวนี้ผมแนะนำเพื่อนให้ต่ออย่างระมัดระวังนะครับเพราะว่า ตัวนี้ก็จะใช้พลาสติกนะครับ เป็นแหวนรองเพื่อไม่ให้ขั้วลำโพงนะครับช็อตกับ ตัวถังนี่นะครับเพราะว่ามันจะ ขั้วบวกลบมันจะเจอกันนะครับผมมันจะช็อตนะครับก็เลยต้องมีปลอกพลาสติกแล้วก็แหวนพลาสติกนะครับทั้งนอกและด้านในนะครับ นี่ครับผมก็จะลองแหวนพลาสติกไว้ ด้านในก็จะเป็นปลอกพลาสติกนะครับ สายลำโพง นี่ก็เตรียมต่อแอมป์จิ๋วได้เลยครับ ส่วนถ้า เพื่อนๆมีเครื่องมือนะครับก็สามารถตรวจสอบแล้วก็วัด ได้นะครับผมว่าขั้วลำโพงเรามันลงกาวไหมนะครับสำหรับ ขั้วลำโพงนะครับเพื่อนๆ ถ้าเรามีมิเตอร์นะครับวัดเราก็จะตรวจสอบได้นะครับว่ามันช็อตไหมนะครับโดย เรา จิ้มไปที่ขั้วลำโพงกับตัวถังนี่นะครับนี่ครับ อันนี้ไม่ช็อตนะครับแล้วก็ ขั้วบวกก็ไม่ช็อตขั้วลบก็ไม่ช็อตครับ ถ้าช็อตก็จะขั้วบวกก็จะเจอกันนะครับ อาจทำให้แอมป์จิ๋วของเราเสียหายได้นะครับ ต้องระวังนะครับจุดนี้ ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ จัดวางลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม เนี่ยครับ เดินสายไฟสายลำโพงสายอินพุต เรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยว ผมจะมาแนะนำวิธีการเดินการต่อสายนะครับ นี่ครับเริ่มจากสายนี้นะครับนี่ ก็เป็นบวกลบนะครับลำโพง ก็เอามาเข้ากับแอมป์จิ๋วของเรานะครับ นี่ครับบวกลบ ส่วน สายที่2ตัวนี้ก็จะเป็นสาย Input ตัวที่2นะครับ นี่ครับ มาเข้า Input LR ตัวนี้ นี่ด้านหลังนี่ครับ จะกลายเป็น Input แทนนะครับ ของเดิมมันจะเป็น Output นะครับ แต่พอเราเอามาใช้มาทำใหม่ก็จะเป็น Input นะครับตัวนี้ ของเดิมตอนแรกผมว่าจะใช้ ตัวที่ทำมานะครับ พอดีอันนี้มันมี ตัวเครื่องเขามีมาครับ ก็เลยใช้ของเขาเลยนะครับผม ไม่ต้องเจาะรูเพิ่มนะครับ ต่อมาก็เป็นสายไฟครับนี่ สายไฟเสียบปลั๊กก็เดินมาเลย หรือเพื่อนๆจะมีฟิวส์อะไรก็ต่อผ่านฟิวส์ก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมไม่ได้ผ่านนะครับ เข้าสวิตช์ด้านหน้านะครับนี่ แล้วก็มาต่อผ่าน LN นะครับ ไฟบ้านเรา ต่อมาสายกาว สายกาวผมก็จะมาต่อเข้ากับตัวถังนะครับ ต่อตรงนี้ นะครับสายกาวที่ switching นะครับ ต่อลงกาวนี่นะครับ นี่ก็เป็นไฟ 24 โวลต์นะครับ มาจ่ายให้กับแอมป์จิ๋วของเราตัวนี้ บวกลบนะครับ แดงบวกดำลบ ก็มาจ่ายเข้ากับแอมป์จิ๋วตัวนี้ครับ ส่วนด้านหน้า จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ ใส่ volume เรียบร้อย ช่องนี้ผมก็จะตัดออกเพื่อให้ตัวนี้โผล่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมาลองเสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์ดูเลยนะครับผม ติดแล้วครับ แอมป์จิ๋วของเราในกล่องเครื่องเสียง พร้อมใช้งานครับ ต่อลำโพงต่อสาย input ก็ใช้งานได้เลยนี่ ติดแล้ว เสร็จแล้วก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันได้นะครับผม ทาง YouTube ช่อง jar numpa นะครับ สวัสดีครับ